อืม อืม หน่อฮาวๆคันหน่อฮาวๆแบบนี้นี่นะ หน่อไม้บงหรือหน่อไม้ไร่ก็แซ่บส่ำกันส่ำกันเลยความแซ่บของมัน
นี่ทุกคนว่าเยอะ เบิ่งนี่ว่าเปอร์นี่ ว่ากล่องเปอร์นี่ นี่นะ ข้าเจ้ามาหา เหล็ก แล้วข้าเจ้าจูดจูดระเบิดนะจูดระเบิดเอาเหล็กนะพี่น้องแล้วก็มันแตะเสือเขาบ่เนี่ยก็ตายสองศพอันนี้นะ
โอ้ไม่กินว่า
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคน เดี๋ยวสองบ่าวผู้ไทยมื้อนี้ก็ไปป่าทุกคนเลย ไปหาคบหากิน แถวหลังบ้านนี่แหละ ไปกับครูใจให้เก้ามาเนี่ย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไปหาหน่อไม้พี่น้องเลย
ไก่นี่กะฮัลโหล เออยังเลยแต่ลูกตัวหนึงเป็นครูบัด
อืม กุ๊ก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 เบิด
เลยแต่ลูก
ได้แนวมากินพี่น้องเอ้ยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็จะกันเลย อยู่โซนเฮาเนี่ยมันก็แปลนอยู่โซนเฮาเนี่ย พุ่นไปข้างโซน ข้างโซนเฮานะ โซนข้าเจ้ามันหกทุกคน งูเงี้ยมันมาแต่พุ่นแหละ ว้าตายเบิดเลยมันตีเอาเว้ย
ฮะ
มันตีเอานี่
มันโบมน้ำ
อืม
น้ำลายโพด
กบมาแล้วก็เงี้ยงเลยเฮ้ย มันคาโดนะ
โอ้ มันล่มไปเลย พอแล้วทุกคน
หน่อไม้ไล่
น้ำไหลกัน
มันหาก็อ้อหน่อไม้ไล่แถวนี้
นี่เขาให้ กำลังเป็นตายแบบนี้แซ่บ อืม หนู เข้าป่าปึ๊บพอปับมานมานมื้อนี้นะ
หน่อมีแซ่บทุกคนเลย หวานจ่วยๆหน่อแบบนี้ จำแจ่วกะปิบีบมะนาวเสิร์ฟป้าเบิดเท่านั้นเลย
ต้มน้ำพดก็กินได้นอน
ต้มน้ำเดียวนะ
ต้มน้ำแบบมันพดนะ มันพดหมแล้วก็กินได้
นอแปลนปลายไปเลย พร้อมโอ้สองเลย
สองโอ้
สับแห้งโพด
ตายเลยสิได้ นี่คือว่ามันซองเลย
เอา ขุดเองด้วยแต่มันซ่อนดิ
ตัวนี้ก็ซอง ไม่สิได้เลย
<laughs>
มา ได้อยู่อ่ะ ใครกันไม่ได้ มันซ้อนกันหน่อไม้ใดนะ
นี่นะทุกคนออกขยะขยะอยู่ทำไมนะไอ้บง แต่ว่าเขาไม่เอาดอก ต้มก็ มีแซ่บกันเลยมันจะคมมันแก่งได้อยู่แบบนี้นะ หาเถอะเอาแต่น้ำไม่ไล่นะมีนะ ในบงกับนอนอนนางเด่นเอาอยู่ นอขาวๆนะในนอไม่เอา แม่งเลย ได้หลายเติบเลยพี่น้องเลย
ถึงตักตัวนี้ก็ แปลนไปรอให้เลย
สองเกาะนี่ สองเกาะกับพอแก่งอะนะ <laughs> มานอยู่หาหน่อไม้พี่น้องเลยฮะ
เอาไปบอกคนไว้เลย แปลนไปรอข้างในเอา
เอาบ่
เอาเลยแปลนไปรอข้างใน
นะเอาก็เอาเลย
แปลนไปรอเอาเลย มันแฟนเลยแซ่บ ดินติดนอ อืม อ๋อขอสอง ชับยอบมันเลยจังนี่ บ่ ขาวมาก เอาตัวนี้
ตัวนั้นด้วยตายมัน
เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้นะ ตำเต้า
เต่าปะ
ตำเต้าไม่เอา คันแปลนไปแล้วเอาแซ่บแปลนไปเลยคันแปลนไปแล้วมันจะมีคมทุกคน
เฮ็ดเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดโปะเฮ็ดตาบ ดอกหนึ่ง โอ้ ได้หลายเติบไปเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ด เก็บเธอสองสามดอก ผู้อื่นละพ่อเป็นหมู่ ขอละพ่อเธอละสองดอกเอาอย่ามัน เก็บไปพี่น้องเอ้ย เก็บสิบเก็บสาวอีกแล้วนี่ จะได้ทุกมือคือจะได้ พอป่นอยู่แล้วเขาว่า เขาเจ้าละ ได้ต้มได้แกงได้นึ่งพอได้แจ่วก็พอ มีเอาลาย เอาลายจะจะได้ข้าวชา <laughs> เฮ้ยข้าขบมากินแต่เธอพอจะได้กินพี่น้องเอ้ยไม่ได้พอ ค้าขายคือบ้านคือเมืองดอก พอแล้วก็แม่โน จากหมูโลงหนึ่ง เอาไม่ลายดอกเอาเต็มกระบุงพอนะ
ข้าไปทางไหนต่อ
เต็มกระตานะฮะ หายไปเลย
อืมเลยบุ อืม โอ้โห
เลือกเอาแต่นอขาวๆทุกคนน้อยบงนะ กลับมาขึ้นเหี่ยวแล้วไม่เอา มันมีแซบกว่ามัน เปิดกระยานะเป็นปูเป็นปลากระยาทุกคน เห็นว่าห้าวๆแล้วแซบโลด ขาวๆหนนะคักโลดพี่น้องเลย เปิดกระยามักมักตัวขาวๆแล้วคอยได้ ตัวดำๆไม่มักมันเลย
เป็นใช่
เป็นไปปะ เป็นไปแล้วเอา
อุ้ย ซ้อนบ่
ชอบจักแม่นบ่
ซ้อน จากไหนจากเติบอยู่เลิกอีหลี
นอนไม่อะคัก นี่เชื่อมัน โอ้น้อยเลย ได้เยอะได้เยอะ
อืม หน่อฮาวๆคันหน่อฮาวๆแบบนี้นี่นะ หน่อไม้บงหรือหน่อไม้ไล่ก็แซ่บส่ำกันส่ำกันเลยความแซ่บของมัน คันว่าหน่อดำนะ เนื้อเลยไม่แซ่บ
เปิดกระยาดำมีแซ่บแล้วมีคักแล้วเขา ปัญหาเลยแซ่บคัก เปิดกระยา ไม่อะนะ เห็นปะ เออ ไปตำเต่า
ตำเต้า
เต่าเหนียว
อืม โอเค อืม โอ้ย
โอ้ทับปลายไม่ได้ตัวนี้
อืม
มันออกช้อนซี่ครับมันออกก็ได้
ช้อนกัน
คำว่านอกแบบนี้แล้วเขาไม่เอาพี่น้องเอ้ยนอกแบบนี้ เห็นแบบนี้นะ แบบนี้เขาปะเฮ้ยมันเป็นไม้ซั่น
อืม
เอามือไปกินมีแซ่บแบบนี้นะมันมันคมแล้ว
นี่เอาแบบนี้
แบบนี้แล้ว
แซ่บซ้ำกันกับหน่อไม้ไล่เลยคันแบบนี้นะ
เสียดายเด้พี่น้องเอ้ยนี่ เฮินเหวบ่เลยเฮินสูงบ่เลย นี่นะ โอ้ย เฮิงเลยเขาไม่ได้มาได้มาหาหน่อไม้ป่าตัวนี้นะ เป็นทิศหนึ่งทิศป่ายเลย เดี๋ยวเฮ้ย พี่เด้อ มาทางพี่เป็นแปดนะทางพลหกไป สาวไทยนั่นระแวงเลยพี่น้องเว้ยย่านเลย ว่างูเคยไล่เพิ่นเทื่อนึงไงเด้ ระแวงนะเห็นเพิ่นก็คิดว่างูบ่เลย เอาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ็ดอ้อแล้วเขาบอก แถวชนอย่างพลาเฮ็ดอ้อแล้วปะเนี่ย
รอหาเฮ็ดบ่
เมื่อไปใน
รอหาเฮ็ดชวนยาพาราบ่
เมื่อไปในรอบไปรอหาเบิ่งเนาะ
แล้วแต่พาไปก็ไป แต่แถวนี้ไม่เห็นเฮ็ดออกแฮะ
ไม่เคยอ้อยเพื่อนนะแถวนี้นะ
เอามีไปออกอยู่
หากันเถอะนะเฮ้ย หาเพื่อนเดือดรอบไป เสือโซนเฮา หน่อไม้เฮากันได้ไล่เติบไปเด้อ เพิ่งก็อย่างเลย คันว่าเฮาเอาเบิดหน่อดำก็เต็มแล้วป่านนี้นะ นี่ครับเฮาเลือกเอาแต่หน่อเฮา หน่อแซ่บๆมานะ
เป็นฝ่ายพร้อมนั้น ไม่รู้แน่เว้ย มันได้บ่ อืม นี่ แกงพอดี ใช้ผู้เอาเชิญเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ สี่ดวงแล้ว
อ่า
ห้า หก
เชื่อเห็นกิน
มีคนพอ
นี่นี่ให้กงเลย
หกเจ็ดแล้วเนาะ แปด หนึ่งร้อย เทคโนก่อน
เก้า
เก้าหน่อย
เก้านอนเลย ก่อเด็กเก้านอนเดี๋ยวก่อน นอนน้อยไป
อืม
อ่ะนอนเลยไม่เอาไปมันเติม ได้หลายเติบเลยพี่น้อง พอละสามีก็ได้ หาพอได้กินหาหน่อไม้แต่เธอหามีอะไร หาพอได้กุมขาบหนึ่งสองคาบ เบิดมาห้าเมื่อพี่น้องเลย
ข้างนี้เพิ่นบอก
ลายหลุมไป
อยู่พุ่น อยู่ใน
ลายหลุมไปละ ต้มกับแกง แกงว่ามันเสียเนาะ เมนเมนูหน่อไม้เนี่ยได้หลายเมนูทุกคนเลย เฮ็ดได้หลายเมนูเลย แต่ละมื้อนะ กินแต่หน่อไม้เลยแหละน่าจะเป็นหน่อไม้เลย ยาชุบ แกงแกงแล้วต้มแล้วต้มแล้วหม้อ แล้วหม้อแล้วโค เฮ็ดได้หลายเมนูนะหน่อไม้นี่
ถ้าเกิดจะว่าอยู่หน่อไม้อยู่หันช่องดู
เอ๊ะเราจะไปหักเอา
ซับเอา
เราจะไปหักเอา
มันให้เหนียวบ่
มีเอ้ยเฮ้ยนะไม่เป็นไร มีนะ มันหักกับปลาลูมาตริน ล่างแต่อยู่ป่าไปสบายเมื่อไปแล้วก็ ต้มรส
มือไปอยู่เฮินคือเก่าไม่ได้น้ำ
วัน นะน้ำประปามีหมา
มันมีหมา
อาบน้ำก็อาบน้ำห้อยไปทางเลยช่วงนี้ เป็นทิศเลยนะ
เป็นคนป่าเลยอ่านน้ำโหย อยู่เฮินก็เป็นคนป่า คือว่าได้แต่เฮินเฮาบ้านเฮามีหมาชายแดนก็มีหมาคือกันนะ
บัด เขต เขตชายแดนนี่แหละเขตบ้านดง กระดักทางอย่างแม่นบัดละ กับเฮาบัดเด้ พอได้กินพอกินแต่ละมื้อ ได้มีหลายทุกคนเลยพอได้ จะอยู่ได้กินนี่แหละนี่เลย สองยอดเด้อ นี่ทุกคนว่าเยอะ เบิ่งว่าเปอร์นี่ ว่ากล่องเปอร์นี่ นี่นะ นี่สังเกตบ้างทุกคน กองเพิ่มเจ้าเอา สองคนนะอยู่นี่เลย แต่สมัยปลดปล่อยเมื่อพุ่นแหละ แต่สมัยเขาเจ้าคาเล็กคาลา ได้ยินผู้เฒ่าบ่ผู้เฒ่าผู้เล่าอะนะผู้เฒ่าเพิ่นว่า เขาเจ้ามาหา เหล็ก แล้วเขาเจ้าจูดจูดระเบิดนะจูดระเบิดเอาเหล็กนะพี่น้องแล้วก็มันแตะเสือเขาบ่เนี่ยก็ตายสองศพอันนี้นะแล้วเขาเจ้าก็พังอันนี้เลย คนน่ะเป็นคนบ้านกะหานคนนะ แต่เขาเจ้ามีมือบ้านเขาเจ้านะแล้วเขาเจ้ามา แบบว่าเขาจะมา จูดระเบิดอยู่แถวนี้แหละตายอันนี้เขาก็พังอันนี้เลย เขาพังกับกระโตเด่นนะคนกระโตเด่นค่อย กระโตแดนดินเขาเลยนะ ดินค่อยนะตัวนั้นนะอันนี้นะแดนเนี่ยอันนี้ดินเขานี่แดนนี่คานี่เลยนะคากบไม้อันนี้แต่ก็มาเซอร์ กล่องเอานี่เลย กระโตแดนนะนะเพื่อก็ไม่เหยาเลยตัวนี้เด้ <laughs> เป็นเป็นคำเขย่าอยู่ นะเนาะ <laughs> อ๋อ ไปจากอะไรห้างทุกคนเมื่อหายเขาไปกินกับบัดนี้ ต้มหน่อไม้มานี่ ต้มหน่อไม้จำแจว สาวผู้ไทยเห็นทบิดกับเพิ่นย่านได้แต่เขาเห็นคู่มือคู่มือกับไม่ย่านได้ เห็นตลอดนะ
บ่มาพอดีแล้วเนี่ยก็ มันมาแล้ว
<laughs>
นั่นนอนนี่ นั่นนอนนี่
สาวไทยยัง ยังหมัดอยู่ได้กับหน่อไม้ <laughs> เห็นแล้วก็เอาพี่น้องเลย นอเตอร์แต่ในน้อง นี่นะทุกคน
นี่
ที่มาที่มาละ โอ้ยโอ้ยจะได้กินพี่น้องเอ้ยแม่ห้องง่ายได้ โอ้ยจะได้ กุมปะกุมทอง มาสู่ครอบครัวฮะ ก็อยู่ขยะอยู่ ฮัลโหล อ๋อแต่ไม่ไม่ออกนะ
ก่อนที่มันออกเปื่อ
เออ
ก่อนไม่ออกมันก็ไม่ออก
สมชื่อในไม่ไรเลย มุด มุดงามมักอยู่หามันนะ สมชื่อในไม่ไร
ตาเลย หมดเลย อืม ว้าทำไมนี่ หมดลายเลย นี่ หน่อใหญ่ๆมันจนเอ็ดโหโผนเซอร์โปเซอร์โป เอ็ดโหโผนเซอร์ ขามันลาย นี่ค่ะคน ให้มันออก มันกำลังออก
ประมาณ บุญห้องเขาเดือนหนึ่งเนาะบุญห้องเข้าเนี่ยพอดีเลยนะไหม บุญห้องเข้าออนไลน์แล้ว
เอาบ่
ยะนะน้อยอยู่ตัวนั้น ไม่ตึกมันเถอะ น้อยอยู่คน
ได้ปะ
ปะไว้ละ ไม้ไว้ หนึ่งสองสามสี่ห้าน้อง ไม้ไว้ทุกคนเด้อ ไม้ไว้เลย เขียนชื่อไว้เลย ของสาวผู้ไทย คนหากิน <laughs> เอา มานี่ก็จบคลิปเพลงนี้ก่อนทุกคนกันเปิดผู้เฮามาเบิ่งกะขอบอกกับเจออะไรเด้อ ถ้าไปเลยขอขอฝ่ายอะไร สามารถคอมเมนต์มาที่ชมได้ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขุสุคนจากผู้เก่าและผู้มือที่เฮามารับชม